เบิดสักลาย ระหว่างรอลูกค้าจะมาสักลายตอนเช้าก็ตัดผมไปเรื่อยๆโกนหนวดกันไป ลูกค้าที่มาสักลายวันเนี้ยกูถามเมื่อวานแล้วมันบอกมันจะมา ก็มีลูกค้าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามให้ไปตัดผมคนแก่ที่บ้านหน่อย กูว่าไปตัดผมให้คนแก่ผู้สูงอายุตามบ้านอ่ะมันง่ายกว่าที่จะให้เขามาที่ร้านกู ยายคนนี้ก็อีกหนึ่งคนป่วยติดเตียง กูมาตัดให้ที่บ้านแกง่ายกว่า ตัดผมเสร็จแล้วก็เก็บของกลับบ้านว่ะไอ้ฉลามเอ้ย กูไปไหนทำอะไรก็ตามกูไปหมดนะลูกกูอะ <laughs> แฮนด์มอเตอร์ไซค์ที่กูสั่งไว้หลายวันแล้วก็มาพอดี ก็ใส่ล้อลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะมาสักลายตอนเช้าไง ก็ใส่ล้อไปก่อน กูก็ส่งข้อความไปหาลูกค้าสักลายตอนเช้า เอ้ยมาหรือเปล่าวะตอนเช้าเนี่ย มีลูกค้าเข้าร้านอยากสักรูปเนี้ยสักได้ไหมพี่ พี่ว่างหรือเปล่า ตอนเนี้ยกูรอลูกค้าตอนเช้าอยู่ มันคงไม่มาแล้วมั้ง กูน่าจะว่างก็แหละเหี้ย <laughs> มามาลงมือสักกันเลย ลอกลายเสร็จแล้ว งานเนี้ยไม่ใช้ยาชา จับเครื่องอะไรก็สักแม่งเลย ระหว่างสักกูก็นึกถึงไอ้ลูกค้าที่จะมาสักลายตอนเช้าไอสัตว์เอ้ยอย่ากูเห็นหน้านะเว้ย กูก็ถามมันแล้วนะว่ามันจะมาไหมมันบอกมันก็มา แล้วกูก็ทักไปอีก มันบอกมาไหม มันก็ไม่ตอบไอสัตว์เอ้ย มาดูงานที่อยู่ตรงหน้ากูดีกว่า ที่จริงมันก็เสร็จแล้วแหละ แต่ตอนนี้ลูกค้าบอกอยากได้สีฟ้าเพิ่ม อ้าวจัดไป อยากได้อะไรก็จัดให้ได้หมดนะกูอะอยู่ๆก็มีลูกค้าขี่รถเข้ามา อ้าวหน้าตาของคุณนี่ อ้าวพี่จำคิวผมไม่ได้เหรอ ผมนัดไว้พี่ตอนบ่ายนะ ชิบหายแล้วกูจำไม่ได้ว่ะเหี้ย <laughs> เออมาแล้วก็มาสักเลย พี่สักทับลายปลาคาร์ฟชนเขื่อนให้ผมหน่อยเนี่ยไอ้รูปเนี้ย <laughs> อยากได้รูปเนี้ยพี่ไอ้จมูกแหลมๆเนี่ยอ๋อเทนงูโอเคลอกลายออกมาก็เป็นแบบนี้ไอ้หมอเนี่ยมาสักกับกูได้สองสามรอบแล้วรอบนี้รอบที่สามแล้วเนี่ยที่สักแมวกวักนั่นไง กูก็นึกว่ามันจะมาลงสีแมวกวักสีแดง แล้วที่เห็นมันใส่ผ้าปิดจมูกนี่ไม่ใช่อะไรนะ แม่งเมาไอ้เหี้ย <laughs> มากี่รอบแม่งก็เมาชิบหาย อยู่ๆลูกกูก็เอาการบ้านมาให้ดูสมัยตอนอนุบาลเอามาให้กูดูว่างั้น แล้วมึงตอนนี้มึงอยู่ไหนแล้วอยู่ป.1พ่อ <laughs> เพิ่งจะมาให้กูดูตอนนี้เนี่ยนะเหี้ย ก็สักกันไปเรื่อยๆสักพักนึงลูกค้าก็ไม่ไหวแล้วแสบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกค้ามีธุระกลับบ้านต้องรีบกลับบ้านพาเมียกลับบ้านว่างั้น ลูกค้าบอกโอ้โหพี่ปิดตำนานปลาคาร์ฟชนเขื่อนผมแล้วว่ะ <laughs> อยู่กับผมมานานอื้อหือมองไม่เห็นเลยว่ะโอเคพี่โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน